สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา
เริ่มกันเลยครับ คลิปแรก ขอสวยสักวันหน้า <laughs> ว่าไงสุดหล่อ ชุดนี้ เต็มที่เลยนะนี่ แต่งตั้งนาน น่ารักไหมล่ะ <laughs> ไม่ผ่าน <laughs> เอาละ ว่าไงชุดนี้ ดูดีนะนี่ ไม่โป๊ไม่เซ็กซี่ เอาดูซะ ดูเลย มิดชิดเรียบร้อย ไม่โชว์ <laughs> ไอ้เวง ไอ้บ้า ไม่ผ่านได้ไงวะ <laughs> ได้เลย คราวนี้ เมืองไม่ชอบของสวยของงามมาแล้ว จากสาวสวยกลายเป็นป้าเลย <laughs> เจ๋งว่ะ มันต้องอย่างนี้เว้ย ของสวยของงาม รู้ต้องเก็บไว้ดูคนเดียว <laughs> เอาไป รางวัลค่าวานอนสอนง่าย <laughs> ไอ้เวงจะขอสวยสักวัน มันก็ไม่ยอม <laughs> คลิปต่อไปครับ เขาทำอย่างนี้นุช <laughs> ต้องทำแบบนี้นะ <laughs> มันเป็นท่าใหม่ เขาเรียกว่าท่าปั่นจิ้งหรีด <laughs> เราจะต้องออกกำลังกายแบบนี้นะ ถึงจะถูกวิธี <laughs> ต่อไปครับ คลิปนี้เลี้ยงไม่เสียข้าวสุก <laughs> ขยันขันแข็ง ทำงานเก่งกันทั้งแก๊ง <laughs> คือว่าทำงานแลกข้าวนะ ไม่มีอะไรมาก <laughs> มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ออกกำลังกาย <laughs> ซ้อมไว้ก่อน เพื่อจะได้ออกไปเล่นนอกบ้าน รอก่อนนะ ประตูเปิด เดี๋ยวรู้เรื่อง คลิปต่อไปครับ จบกันลูกพี่ครู <laughs> หัวหน้าแก๊ง ที่สักมาเต็มแขน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> สักกันหมาหรือว่ากันยุงเนี่ย เสียระบบหมดเลย ลูกพี่ครู <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณคนถ่าย ไม่งั้นรอยสักครูโดนลบแน่ <laughs> ต่อไปครับ คลิปนี้นี่คือที่มาของคำว่า ส่วนเกิน <laughs> อย่าทำร้ายจิตใจกันแบบนี้ สนใจเราบ้างเถอะนุช เห็นยัง สะอื้นแล้วนะ ดูสิ ดู เห็นยัง ไม่น่าเลย หันมามองสักนิดก็ยังดี ตกกระป๋องแล้วสิมึง มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ รู้ชะตากรรม เอาทำหน้าที่ จิบหายแล้วกู วันนี้น่าจะถึงฆาต แขนขาหมดแรง อย่าเพิ่งตาย ยังไม่ถึงหลักประหารเลย คลิปต่อไปครับ แค้นนี้ต้องชำระ เบรกซะหัวทิ่มเลย ทำงี้ได้ไง โกรธแล้วเว้ย พวกเราบุก ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร เขาโกรธแล้วนะ วันนี้เป็นไงเป็นกัน พวกเราอย่าถอยนะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าหมาหมูมันเป็นยังไง ต่อไปครับ คลิปนี้ อ้าว ปัดโธ่ ก้มหน้าก้มตาด้วยความคาดหวัง อ้าว นุชรู้ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเว้ย ถ้าไม่มีกระจกกั้นนะ เฮ้อ ได้รู้จัก มาดูกันต่อครับ คลิปนี้แย่งกันหากิน อันนี้ก็เลี้ยงไม่เปลืองข้าวสุก ขยันขันแข็ง ทุ่นแรงได้เยอะเลย อย่าผลักสินุช เราเจอก่อน อย่าแย่ง เราจะเอาผลงาน ทำความดีมันต้องโชว์ให้คนเห็น ไม่งั้นอย่าหวังเลยว่าจะเจริญก้าวหน้า อย่าผลักสิ อย่ากีดกัน อย่าขัดแข้งขัดขา เดี๋ยวไม่มีใครรัก ไม่เจริญก้าวหน้า ผู้บังคับบัญชาไม่เห็น คลิปต่อไปครับ ไปไหนไปกัน ขึ้นรถสไลด์มาเลย การทรงตัวดีเยี่ยม ยาวไป ยาวไปเลย มา มา ต่อไปครับ คลิปนี้ ปุ๋ยไหมครับ รับปุ๋ยไหมครับ ปุ๋ยขี้ไก่อย่างดี ดุดันไม่เกรงใจใคร มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ มาเร็วไปเร็ว มาแล้วทันอกทันใจ ปาบเข้าไปหนึ่งที หายวับไปกับตา มันมึนครับอาจารย์ คลิปต่อไปครับ เอาไงดี จะปล่อยก็กลัวไม่รอด จะถอดก็กลัวไม่อิ่ม พวกมันรอดมาได้ไงวะ ต่อไปครับ อันนี้ถามช่างแล้วว่าช่วงล่างเป็นไง ช่างบอกว่ายังใช้ได้อยู่ มาดูกันต่อครับ คลิปนี้กลางคืนเห่าหอนนอนไม่หลับ กลางวันง่วงจัดนั่งไม่ได้ เก็บทรงยังไงมันก็ไม่อยู่ คลิปต่อไปครับ ลูกค้าคือพระเจ้า อย่างอื่นช่างมัน ลูกค้าสำคัญเสมอ เราต้องเอาอกเอาใจ และก็ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง ต่อไปครับ คลิปนี้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง คือการรู้จักแก้ปัญหา เมื่อห้ามไม่ให้ขี้ที่พื้น ก็ขี้ติดผนังซะเลย มาดูกันต่อครับ คลิปนี้กลืนก็ไม่เข้า คายก็ไม่ออก บัวลอยเจ้าเปื้อนยาก ทำไมกินลำบาก เสียนี่กระไร ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ งานนี้ติดทั้งเหงือกและก็ฟัน <laughs>
ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า แป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ